สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องการ คำนวณหรือเทคนิคการจดจำมหาพิกัดทั่วไปนะคะ มหาพิกัดทั่วไปเป็นมหาพิกัดที่กำหนดตัวยา 6 สิ่งนะคะ ใช้สำหรับแก้ธาตุกำเริบหย่อนพิการ โดยมีการกำหนดตัวยาเป็น 16 8 4 และ 3 2 1 นี่คือน้ำหนักของตัวยาหรือส่วนที่ใช้นะคะใน 6 ตัว 3 ตัวแรกนะคะ 3 ตัวแรกนี้จะเป็นตัวยา เป็นการนำตัวยาในพิกัดตีผลา ตีสาร ตรีกระตุกนะ ส่วน 3 ตัวหลังเนี่ยจะเป็นตัวยาประจำธาตุนะคะ โดยในการแก้ในแต่ละกอง ในแต่ละเตโชธาตุ วายโยธาตุ อโปธาตุ ปฐวีธาตุเนี่ยจะมีตัวยาระคนเจือปนนะคะ โดยกำหนดน้ำหนักตัวยานี้ใช้ทั่วไปในธาตุทั้ง 4 กองนี้ มหาพิกัดทั่วไปจะใช้แก้ในกองธาตุสีแบ่งออกเป็น 4 กองคือ 1. แก้เตโชกำเริบหย่อนพิการ ใช้ตัวแรกของตีผลา ตีสาร ตีกระตุก 3 ตัวนะคะ บวกกับตัวยาประจำธาตุอีก 3 ตัวเป็น 6 ตัว ส่วนอันที่ 2 แก้วายโยกำเริบหย่อนพิการ ใช้ตัวที่ 2 ของตีผลา ตีสาร ตีกระตุก บวกตัวยาประจำธาตุอีก 3 ตัว ส่วนอันที่ 3 แก้อาโปกำเริบหย่อนพิการ ก็ใช้ตัวที่ 3 ของตีผลา ตีสาร ตีกระตุก บวกด้วยตัวยาประจำธาตุอีก 3 ตัว ส่วนปฐวีธาตุพิการจะใช้ตัวยาประจำธาตุของ น้ำดินลมไฟอากาศเมล็ดพริกไทยนะคะ อันนี้เป็นแก๊กจำเนาะ น้องเดินเล่นฟันเอาพริกไทยนะคะ น้องก็น้ำเดินก็ดิน เล่นก็ลมฟันก็ไฟ เอาก็อากาศธาตุพริกไทยก็คือพริกไทยที่เพิ่มเข้ามาเป็นตัวยานะคะ ทั้งหมด 6 ตัว ทีนี้ที่บอกว่าใช้เป็นตัวแรกตัวที่ 2 ตัวที่ 3 คืออะไรล่ะ ก็อย่างตรีผลานะคะ อย่างเช่นตัวนี้ ตรีผลาเราจะจำว่าเป็นเพกไทยป้อมเรียงลำดับแบบนี้ใช่ไหมคะ ส่วนถ้าเป็นตรีสารจะเป็นเจตมูลเพลิง เถาสะคาน รากชะพู หรือเราชอบท่องกันว่าเจตสะชะพลูนะคะ ส่วนตรีกระตุกก็จะเป็นขิงแห้ง พริกไทย ดีปลี ก็ขิงพริกดี เนี่ยค่ะ อย่างตารางเตโช นะ มหาพิกัดแก้ในกองเตโชธาตุแก้กำเริบหย่อนพิการ ก็จะใช้ตัวแรกของตีผลา ตัวแรกของตรีสาร ตัวแรกของตรีกระตุกมาใส่ไว้ตรงนี้ก็เป็นเพกเจตขิงนะคะ อันที่2ตารางวายโยใช้ตัวที่2ของตรีผลาก็คือสมอไทย ตัวที่2ของตรีสารคือสคาน ตัวที่3ของตรีกระตุกคือพริกไทย ส่วนตารางอโปก็ใช้ตัวสุดท้ายคือมะขามป้อม รากชะพู และดอกดีปรีนะคะ ส่วนตัวยาประจำธาตุตรงนี้ของเตโชที่เอามาใช้คือ รากชะพู ดีปรี และเถาสะค้าน ตรงนี้ก็จะจำเป็นแก๊กว่าเตโช ชวนน้องเดินเล่น น้องคือน้ำ ตัวยาประจำธาตุน้ำคือรากชะพู เดินคือดิน ตัวยาประจำธาตุดินคือดอกดีปรี เล่นคือลม ตัวยาประจำธาตุลมคือเถาสะค้านนั่นเองค่ะ ชวนน้องเดินเล่นชวนคือเตโชนั่นเองค่ะ ก็จะได้ครบละตัวยา 6 ตัวในตารางเตโชนะคะ ส่วนในตารางวายโยใช้ตัวที่2ของตีผลา ตีสาร ตีกระตุก ได้สมอไทย เถาสะค้าน แล้วก็พริกไทยนะคะ บวกอีก3ตัวคือตัวยาประจำธาตุคือดอกดีปรี รากเจตมูลเพลิงและเถา แล้วก็รากชะพูนะคะ ก็เป็นยุเด็กฟันน้อง ยุคือวายโยนะคะ เด็กคือดินคือดอกดีปรี ฟันคือไฟ รากเจตมูลเพลิง น้องคือน้ำ รากชะพูนั่นเองค่ะ ก็ได้6ตัวแล้ว อันต่อไปตารางอาโปเหมือนกันใช้ตัวสุดท้ายของตรีผลาคือมะขามป้อม ตัวสุดท้ายของตรีสารคือรากชะพู ตัวสุดท้ายของตรีกระตุกคือดอกดีปรี บวกกับอีก3ตัวที่เป็นตัวยาประจำธาตุคือรากเจตมูลเพลิง เถาสะคาแล้วก็ขิงแห้ง แกจำนะคะ ไปฟ้องลุงอ้วน นะ อันแรกนะชวนน้องเดินเล่น ยุเด็กฟันน้อง ไปฟ้องลุงอ้วน ไปก็คืออาโปนั่นเอง ฟ้องก็คือไฟ รากเจตมูลเพลิง ลุงคือลม เถาสะค้าน อ้วนคืออากาศ เงาขิงแห้งนะคะ ได้แล้วตัวยา6ตัวของทั้งกองเตโชธาตุ วายโยธาตุ อาโปธาตุนะคะนะถ้าเราจำตรีผลา ตรีสาร ตรีกระตุกได้ก็ได้ตัวยาแรก3ตัวละ ส่วนตัวยาหลังก็ใช้แก๊กจำเอาว่า ชวนน้องเดินเล่นยุเด็กฟันน้องไปฟ้องลุงอ้วนนะคะ ก็ได้3ตัวหลัง ส่วนตัวยาละคนของแต่ละตัวถ้าเตโชธาตุจะไม่มีนะคะ เตโชธาตุธาตุไฟไม่มี วายโยธาตุหรือธาตุลมก็ขิงขับลมหรือขิงนั่นเอง ส่วนอาโปธาตุคือน้ำพริกก็คือพริกไทยเป็นละคนทั้งหมดการละคนก็จะหนักครึ่งส่วน ทีนี้เรามาลงน้ำหนักในตารางนะคะ ตารางเตโชเราได้6ตัวละ ได้เพก ได้เจตมูลเพลิง ได้ขิง อันนี้คือดู3ตัวแรกนะคะ ส่วนตัวหลังคือชวนน้องก็คือชาพูเดินคือดีปรีเล่นคือเถาสะคานนะน้ำหนักก็คือ16 8 4ถัดไปคือ3 2 1นะ16 8 4 3 2 1เวลาเขียนเราเขียนย้อนลงมา16 16 16ตรงกลาง1 1 1นะคะ16มา8แล้วก็มา4ในช่องที่2แล้วก็16ตัวสุดท้ายแล้วก็มา8แล้วก็มา4ในช่องที่3เช่นเดียวกัน3 2 1เราเขียน1เฉียงลงมาเลย1 1 1 1แล้วมา3แล้วก็มา2 1แล้วก็มา3แล้วก็มา2นะคะนี่เราก็ได้ตารางครบละตารางนี้ก็คือสรุปครบ3ตัวเลย นะทั้งเตโชทั้งวายโยทั้งอาโปเขียนได้ในตารางเดียวแบบนี้นะ โอเคส่วนในตารางปฐวีธาตุก็เอาเลยว่าจำไว้เลยว่าน้องเดินเล่นฟันเอาพริกไทย น้องเดินเล่นฟันเอาพริกไทยน้องคือน้ำน้ำคือรากชะพูเดินคือดินคือดอกดีปลี เล่นคือลมคือเถาสะค้านฟันคือไฟคือรากเจตมูลเพลิงนะคะ เอาคืออากาศธาตุก็คือเงาขิงแห้งพริกไทยก็คือเมล็ดพริกไทยเหมือนเดิมค่ะก๊อปปี้ตัวเลขเข้ามาเลย16 8 4 3 2 1 1 1 1ย้อนมา16 10 16 16ย้อนมา16มา8มา4 16มา8มา4 1แล้วก็มา3มา2 1มา3มา2นะคะ ทีนี้ตัวละคนของปฐวีธาตุจะเป็นตีผลาสิ่งละครึ่งส่วนตีผลามีอะไรบ้างมีสมอไทยก็ละคนหนักครึ่งส่วน สมอพิเภกละคนหนักครึ่งส่วนมะขามป้อมละคนหนักครึ่งส่วนค่ะเราก็จะจดจำตารางของมหาพิกัดทั่วไปได้แล้วจะย่อออกเป็น2ตารางดังนี้นะคะคือตารางที่1คือตารางเตโช วายโยอาโปส่วนตารางที่2คือตารางปฐวีธาตุน้องเดินเล่นฟันเอาพริกไทย ไม่ยากเลยนะคะสำหรับมหาพิกัดทั่วไปทำความเข้าใจนิดนึงแล้วก็จำแก๊กนิดนึงนะจำแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีพื้นฐานจำในเรื่องของ มหาพิกัดตีผลาตีสารตีกระตุกก็จะได้น้ำหนักด้วยก็จะได้น้ำหนักด้วยแล้วก็ได้ตัวยาด้วยแล้วก็ตัวยาประจำธาตุอย่าลืมจำ3ตัวนี้นะคะ เตโชชวนน้องเดินเล่นวายโยยุเด็กฟันน้องอาโปไปฟ้องลุงอ้วนก็จะได้ตัวนี้มาละ นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็จบในเรื่องของมหาพิกัดทั่วไป นะคะ มีได้ทั้งหมด 1 2 3 4 ตารางนะมี4อย่างทั่วไป 4 กล่อง สมมุติเขาจะถามว่า แก้ มหาพิกัดทั่วไป แก้เตโช กำเริบ แก้เตโช กำเริบ ใช้สมอพิเภกกี่ส่วน เราก็มาดูในตาราง เตโช กำเริบ ใช้สมอพิเภก เตโชอยู่นี่ กำเริบ ใช้สมอพิเภก 16 ส่วนนะ แก้วายโย มหาพิกัดทั่วไป แก้วายโย หย่อน ใช้ พริกไทย กี่ส่วน วายโย ก็ดูอันที่2นะคะ วายโย หย่อน พริกไทย อยู่นี่ 8 ส่วนค่ะ คำถามก็จะเป็นแบบนี้ ข้อสอบออกไม่มากนะคะ มหาพิกัดทั่วไป ทำความเข้าใจแป๊บเดียวเนี่ย เราก็สามารถเขียนตารางได้2ตารางนี้นะคะ ก็เอาไปใช้งานได้ค่ะ